ดีดี้ขอเอาใจสายบุญกันก่อนค่ะด้วยการพาล่องใต้ไปที่จังหวัดกระบี่นะคะเพื่อไปปักหมุดที่วัดถ้ำเสือค่ะเป็นพุทธสถานยอดนิยมนะคะทั้งของทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะที่ต่างเดินทางมาแสวงบุญรับวันมาฆบูชากันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศวันหยุดยาวเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปี 2566 ที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนานะคะนี่เป็นวัดดังของจังหวัดกระบี่เลยนะคะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อมาทำบุญถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับค่ะ นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวที่มาก็ได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นเกจิชื่อดังอย่างเช่น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะนะมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้มีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะแล้วก็มีรูปหล่อเหมือนพระอาจารย์จำเนียนนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างวัดถ้ำเสือวิปัสสนาแห่งนี้นั่นเองค่ะรวมถึงค่ะได้บูชาพระธาตุเจดีย์นะคะแล้วก็ชมทัศนียภาพของตัวเมืองกระบี่นะคะแล้วก็ได้เดินพิชิตยอดเขา เป็นยอดเขาสูงเลยนะคะของวัดถ้ำเสือถ้าใครได้มาวัดถ้ำเสือนี้นะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือต้องเดินขึ้นบันไดนะคะเป็นจำนวน 1,237 ขั้นนะคะนี่นะต่างคนก็เดินไปพิชิต เขาสูงที่วัดถ้ำเสือขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะก็เลือกไปสัมผัสบรรยากาศแสนจะร่มรื่นร่มเย็นนะคะในหุบเขาท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่มากกว่า100ต้นนะคะนับว่าเป็นดินแดนอัศจรรย์ค่ะซึ่งประกอบไปด้วย ถ้ำลูกธนูถ้ำมือเสือถ้ำลอดแล้วก็มีถ้ำปลาไหลด้วยนะคะ บางส่วนค่ะคุณผู้ชมถ้าเดินขึ้นบันไดสูงๆไม่ไหวนะคะไม่เป็นไรก็เลือกเดินถ่ายรูปตามจุดต่างๆที่เป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นสัญลักษณ์ของวัดถ้ำเสือก็ได้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะได้เห็นศิลปะทางประเพณีและวัฒนธรรมไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ทั้งสิ้นค่ะ สำหรับวัดถ้ำเสือวิปัสสนานะคะได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดกระบี่นะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อปี 2538 นะคะแล้วก็เป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์ตลอดจนแม่ชีมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะคะซึ่งมีจำนวนกว่า 200 รูปนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะก็ยังพอมีเวลานะคะไปกันได้นะคะวัดถ้ำเสือวิปัสสนานะคะแห่งจังหวัดกระบี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ